สวัสดีครับ ช่อง THE MHADEAW ครับผม ขอบคุณทุก Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจรวมถึง Donate ด้วยนะครับ Super God Gene ตอนที่ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม ชื่อตอนว่าข้าคือซานมู่จริงๆ ฮันเซนรีบถอยออกไปด้านหลัง พร้อมกับเรียกใบเสมา ราชาแมลงปีศาจสีทองออกมา ตูม โซสสารที่มองไม่เห็นพุ่งเข้ามาใส่ใบเสมา ราชาแมลงปีศาจสีทอง ใบเสมาสั่นสะเทือนและส่งเสียงดังออกมา มันฟังดูเหมือนกับว่าใบเสมากำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆ ฮันเซนตกตะลึง พลังส่วนใหญ่ของราชินีจิ้งจอกถูกใช้ไปกับการต่อต้านโซ่ที่ล่ามตัวเธออยู่ แต่ถึงอย่างนั้นใบเสมาราชาแมลงปีศาจก็ไม่สามารถป้องกันพลังเพียงน้อยนิดของเธอได้ ถ้าเธอโจมตีซ้ำอีกเพียงไม่กี่ครั้ง เธอก็คงจะทำลายมันได้อย่างแน่นอน ยอดฝีมือระดับเทพเจ้านี่น่ากลัวจริงๆ เพียงแค่พลังน้อยนิดของพวกเขาก็เอาชนะสิ่งมีชีวิตระดับต่ำกว่าได้ ฮันเซนกำลังคิดหาหนทางที่จะหนีไปจากสถานการณ์ในตอนนี้ ราชินีจิ้งจอกไม่ประหลาดใจที่ฮันเซนสามารถป้องกันการโจมตีครั้งแรกของเธอได้ เพราะเธอคิดอยู่แล้วว่าเขาก็คือขุนพลโกสโบน โซ่สสารที่เธอปล่อยออกไปยังไม่ลดละ มันเป็นเหมือนกับโซ่ที่เขารัดใบเสมา ราชาแมลงปีศาจ มันรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ และพยายามบีบโล่ป้องกันให้แตกสลาย ฮันเซนเห็นว่าใบเสมาของเขาเริ่มริบหรี่ ฝุ่นสีทองจำนวนมากกำลังหลุดลอกออกมา ราชินีจิ้งจอก ในตอนที่ข้ามาที่นี่ครั้งแรก ท่านจำสิ่งแรกที่ข้ามาได้ไหม ฮันเซนถามราชินีจิ้งจอก ขณะที่เขายังคงอยู่ภายในใบเสมาราชาแมลงปีศาจ โกสโบน อย่ามัวเสียเวลามากเลย นี่คือวันตายของเจ้า ราชินีจิ้งจอกพูด ฮันเซนรีบคิดและพูดขึ้นมา แล้วถ้าเรื่องที่พวกเราพูดคุยกันในระหว่างที่อยู่ในไวส์โบนเฮลล่ะ ขุนพลโกสโบนไม่รู้เรื่องนั้นถูกไหม ท่านบอกว่า ชื่อสารมู่ของข้าเป็นชื่อที่แย่ ท่านบอกว่าแค่หนึ่งไม้ก็น่าเบื่อมากพอแล้ว และความจริงที่ข้ามีสามไม้ทำให้ข้าเป็นคนที่น่าเบื่ออย่างที่สุด ราชินีจิ้งจอกแปลกใจ เธอขมวดคิ้วและมองไปที่หานเซิน มันดูเหมือนกับว่าเธอเริ่มจะเชื่อคำกล่าวอ้างของเขา จิตใจของขุนพลโกสโบนถูกข้าทำลายไปแล้ว ข้าจึงกลัวว่าท่านอาจจะต้องการแก้แค้นข้าในเรื่องนั้น ด้วยเหตุนั้นในตอนแรกข้าถึงได้สวมรอยเป็นเขา แต่ข้าไม่ใช่ขุนพลโกสโบนจริงๆ ฮันเซนพูด ราชินีจิ้งจอกมองฮันเซนอยู่สักพัก หลังจากนั้นเธอก็ถามขึ้นมา เจ้าเห็นซีโนเจเนอิกแบบไหน ภายในไวส์โบนเฮล ฮันเซนรีบบรรยายลักษณะของซีโนเจเนอิกตัวนั้นให้เธอฟัง หลังจากที่ราชินีจิ้งจอกได้ยินสิ่งที่เขาพูด เธอก็เชื่อเขายิ่งกว่าเดิม ราชินีจิ้งจอกลังเลอยู่ชั่วขณะ หลังจากนั้นเธอก็ถามฮันเซน ในตอนที่เจ้าถูกนำมาที่นี่ ข้าไม่ได้พูดกับเจ้า แล้วข้าทำอะไร เธอพูดกับฉันนี่ ฮันเซนคิด หลังจากนั้นเขาก็พูด มานี่ ราชินีจิ้งจอกสะดุ้งเมื่อได้ยินฮันเซนโซสสารรอบใบเสมาเริ่มจางหายไป ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ เธอพูดขึ้นมา เจ้าคือซานมู่จริงๆ อย่างนั้นหรอ ข้าคือซานมู่จริงๆ ข้าไม่ใช่โกสโบน ข้าต้องทำยังไงท่านถึงจะยอมเชื่อข้า ฮันเซนรู้สึกอยากจะร้องไห้ เขาไม่ควรที่จะพยายามกล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นขุนพลโกสโบน เขาควรจะบอกเธอไปตามตรงตั้งแต่แรก วิธีการคิดและพูดของเจ้านั้นแตกต่าง แต่โกสโบนนั่นชั่วร้าย ราชินีจิ้งจอกยังลังเลที่จะเชื่อฮันเซน เธอไม่อยากจะเชื่อว่าฮันเซนเอาชนะและทำลายจิตใจของขุนพลโกสโบนได้ ขุนพลโกสโบนเป็นหนึ่งในสิบขุนพลของเซเครต เธอและขุนพลโกสโบนเป็นระดับเทพเจ้าเหมือนกัน ซึ่งแม้แต่เธอก็ยังเอาชนะขุนพลโกสโบนไม่ได้ ส่วนฮันเซนเป็นเพียงแค่ดยุคคนหนึ่ง ข้าคือซานมู่จริงๆ ฮันเซนรู้สึกแย่ เจ้าทำลายจิตใจของขุนพลโกสโบนได้ยังไง ราชินีจิ้งจอกมองฮันเซนและถามคำถาม ฮันเซนตอบ ข้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ จิตใจของข้าแข็งแกร่งเหนือกว่าจิตใจของยอดฝีมือระดับเทพเจ้า การที่ขุนพลโกสโบนบุกเข้ามาภายในจิตใจของข้าด้วยตัวเองนั้น ไม่ต่างอะไรไปจากการรนหาที่ตาย ราชินีจิ้งจอกยังคงไม่อยากจะเชื่อ เธอมองฮันเซนอย่างละเอียด เธอรู้จักขุนพลโกสโบนเป็นอย่างดี และฮันเซนในตอนนี้ก็ฟังดูไม่เหมือนกับเขาเลยสักนิด ฮันเซนคิดและพูด ถึงแม้ขุนพลโกสโบนจะเข้าสิงร่างกายของข้า เขาก็ไม่สามารถเข้าถึงความทรงจำของข้าได้ มันก็เป็นไปได้ การกลืนกินจิตใจคนอื่นจะรับต่อความทรงจำของพวกเขาไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับโกสโบน ราชินีจิ้งจอกพูด ฮันเซนเงียบไป เขาไม่สามารถอธิบายในเรื่องนี้ได้ ทันใดนั้น ราชินีจิ้งจอกก็ยิ้มออกมา <laughs> มันเป็นเรื่องง่ายที่จะพิสูจน์ว่าเจ้าใช่โกสโบนหรือไม่ ตามข้ามาที่ไวส์โบนเฮลและพวกเราจะได้เห็นเอง ทำไมอ่ะ ฮันเซนถาม ราชินีจิ้งจอกยิ้ม <laughs> ซีโนเจเนอิกที่อยู่ภายในไวส์โบนเฮลเป็นผลงานที่เกิดจากความผิดพลาดของโกสโบน โกสโบนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเขาก็ไม่เคยกลับเข้าไปในไวส์โบนเฮลเขาจึงไม่รู้ว่ามันมีซีโนเจเนอิกตัวหนึ่งอยู่ภายใน และเรื่องที่ซีโนเจเนอิกตัวนั้นได้รับการยอมรับจากไวส์โบนเฮล โกสโบนนั้นเคยเป็น ผู้ที่ครองไวส์โบนเฮลดังนั้นถ้าเจ้าคือโกสโบนและเข้าไปในไวส์โบนเฮลซีโนเจเนอิกตัวนั้นก็จะสัมผัสได้ถึงตัวตนของเจ้า มันจะต้องจู่โจมเจ้าไวส์โบนเฮลนั้นมีผู้ครอบครองสองคนไม่ได้ ข้าจะลองทำดู ฮันเซนพูด ราชินีจิ้งจอกไม่ได้พูดอะไรอีก เธอแค่เดินไปที่อีกฝั่งหนึ่งของปราสาทและใช้กุญแจที่ห้อยคอของเธออยู่เพื่อเปิดประตูโครงกระดูกนรก หลังจากนั้นเธอก็พาฮันเซนกลับเข้าไปในไวส์โบนเฮล ฮันเซนยืนอยู่บนยอดเขาของไวส์โบนเฮลแต่เขาไม่ได้รู้สึกถึงอะไรพิเศษ ในตอนแรกฮันเซนก็กังวลว่าพลังของโกสโบนในตัวจะกระตุ้นปฏิกิริยาบางอย่างกับไวส์โบนเฮลแต่โชคดีที่มันไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น ราชินีจิ้งจอกมองฮันเซนอย่างขมักเขม้นและเตรียมที่จะฆ่าเขา ถ้าเกิดเขาทำอะไรตุกติก แต่เมื่อฮันเซนเข้าไปข้างใน เธอก็พบว่าไวส์โบนเฮลไม่มีปฏิกิริยาอะไร และซีโนเจเนอิกที่อยู่ภายในก็ไม่มองมาที่ฮันเซนเลยแม้แต่น้อย นี่ทำให้เธอประหลาดใจไม่น้อย เจ้าคือซานมู่จริงๆ ราชินีจิ้งจอกเริ่มเชื่อฮันเซนแล้วในตอนนี้ ข้าก็บอกท่านแล้ว ข้าคือซานมู่จริงๆ ฮันเซนยิ้มแห้งๆออกมา ราชินีจิ้งจอกปัดผมของเธอและมองมาที่ฮันเซนอย่างแปลกๆ โกสโบนคงไม่มีทางเชื่อว่าเขาจะถูกดยุคคนหนึ่งฆ่าตาย การได้ยินแบบนั้นทำให้ฮันเซนถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งใจดูเหมือนราชินีจิ้งจอกจะเชื่อเขาแล้วจริงๆ ราชินีจิ้งจอกโกสโบนได้ตายไปแล้ว ท่านและข้า ก็ไม่ได้มีความบาดหมางอะไรกัน ดังนั้นพวกเราควรจะร่วมมือกันเพื่อค้นหาหนทางที่จะออกไปจากที่นี่ แบบนั้นท่านก็จะกลับไปสู่โลกภายนอกได้ ฮันเซนพูดขณะที่มองไปที่ราชินีจิ้งจอก ราชินีจิ้งจอกถอนหายใจ ถ้าข้าทำได้ข้าก็คงออกไปนานแล้ว ท่านออกไปจากที่นี่ตามลำพังไม่ได้ แต่บางทีมันอาจจะมีหนทางอยู่ ถ้าพวกเราร่วมมือกัน บอกข้าเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านรู้ และบางทีข้าอาจจะหาทางทำลายการป้องกันของที่นี่ได้ ฮันเซนพูด ตลอดเดือนที่ผ่านมา ฮันเซนใช้เวลาตรวจสอบการป้องกันของปราสาทแห่งนี้ เขาได้ใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงเพื่อมองสิ่งต่างๆ แต่เขาไม่พบหนทางที่จะทำลายการป้องกันออกไปได้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไป โกสโบนใช้พลังที่เหลืออยู่ของเขาเพื่อมอบร่างโกสโบนให้กับฮันเซิน ตอนนี้เขาจึงเดิมพันว่าตัวเองจะสามารถทำลายการป้องกันของที่นี่และออกไปข้างนอกได้ ตอนที่ สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ชื่อตอนว่าหาหนทางทำลาย จิตของโกสโบนถูกทำลายด้วยชุดเกราะคริสตัลสีดำ แต่พลังของโกสโบนยังคงหลงเหลืออยู่ภายในร่างกายของฮันเซนและถึงแม้ฮันเซนจะไม่สามารถใช้พวกมันได้ แต่พลังที่อยู่ภายในร่างกายของเขาก็เป็นพลังเดียวกันกับพลังที่กักขังพวกเขาเอาไว้ ซึ่งนั่นมอบความเป็นไปได้ใหม่ให้กับฮันเซน ฮันเซนจำเป็นต้องหาหนทางทำลายพลังป้องกันที่นี่ และด้วยการทำแบบนั้นบางทีเขาอาจจะออกไปจากที่นี่ได้ แต่ด้วยการที่ราชินีจิ้งจอกอยู่ที่นี่ด้วย เธอไม่มีทางที่จะปล่อยให้เขาไปทดสอบวิธีต่างๆตามใจชอบ และถ้าเกิดพวกเขาต้องต่อสู้กันขึ้นมา ฮันเซนก็ไม่สามารถเอาชนะเธอได้ ดังนั้นเขาต้องการจะหาหนทางที่ทำให้เธอร่วมมือกับเขาก่อน พลังที่ป้องกันที่นี่อยู่เป็นบางสิ่งที่แม้แต่ข้าก็ทำอะไรมันไม่ได้ อย่างนั้นแล้วอะไรกันที่ทำให้เจ้าคิดว่าจะทำมันได้ ราชินีจิ้งจอกกรอกตาของเธอ แต่มันก็เป็นเรื่องดีที่เจ้าอยู่ที่นี่ อย่างน้อยๆก็มีใครบางคนที่อยู่ที่นี่เพื่อพูดคุยกับข้า แบบนั้นข้าก็จะไม่ได้เบื่อตาย นั่นฟังดูดี แต่ไม่ว่าเธอจะสวยสักแค่ไหน หลังจากผ่านไปสักพัก มันก็น่าเบื่ออยู่ดี ฉันไม่คิดจะอยู่กับเธอตลอดไปหรอก ฮันเซนคิดกับตัวเอง เอิม ท่านจะพูดแบบนั้นก็ไม่ถูก ตอนนี้ขุนพลโกสโบนได้เปลี่ยนร่างกายของข้าเป็นร่างโกสโบน ข้ายังใช้พลังโกสโบนได้ ข้าคิดว่าพลังป้องกันของที่แห่งนี้เกี่ยวข้องกับพลังโกสโบน มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าจะสามารถทำลายมันได้ ฮันเซนพูด ราชินีจิ้งจอกดูค่อนข้างเบื่อในตอนนี้ พลังที่ป้องกันที่นี่อยู่ไม่ใช่แค่พลังโกสโบนเพียงอย่างเดียว ถึงแม้โกสโบนจะเกิดใหม่อีกครั้ง เขาก็ทำลายพวกมันออกไปไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ระดับเทพเจ้า เจ้าเองก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแค่เจ้าอยู่กับข้าที่นี่ และทุกอย่างจะไม่เป็นไร หลังจากนั้นราชินีจิ้งจอกก็กลับไปที่ปราสาท ฮันเซนก็ตามหลังเธอไปที่ปราสาทเช่นกัน ดูเหมือนราชินีจิ้งจอกจะไม่มีความหวังที่จะหนีออกไปจากที่นี่ และเธอก็ไม่มีอารมณ์จะพูดเกี่ยวกับมันเช่นกัน ฮันเซนจึงได้แต่ตรวจสอบและวิเคราะห์พลังป้องกันของปราสาทฮันเซนยังไม่คิดจะไปดูโซ่ที่รามราชินีจิ้งจอกอยู่ ในตอนนี้เขาเริ่มจากการตรวจสอบพลังป้องกันของกำแพงก่อน ถ้าเขาสามารถทำลายพวกมันได้ อสูรกาแล็กซี่ก็จะสามารถพาเขาออกไปจากที่นี่ได้ โดยการใช้ออร่าศาสตร์ตรงเสียนเพื่อตรวจดูพลังป้องกันที่อยู่ในกำแพง ฮันเซนสังเกตเห็นว่าพวกมันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ โครงสร้างลำดับของมันเหนียวแน่น และพวกมันก็อยู่ในรูปแบบที่แปลกประหลาด ถึงแม้เขาจะใช้ท่าตบขั้นสุดยอด พลังของเขาก็ไม่เพียงพอที่จะทำลายโครงสร้างลำดับของพวกมันได้ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ฮันเซนก็จะไม่มีทางทำอะไรกับมันได้เลย แต่ตอนนี้เขามีร่างโกสโบนอยู่ นอกจากนั้นเขายังมีพลังโกสโบนของสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้า มันจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ถ้าราชินีจิ้งจอกสามารถทำลายการป้องกันเพื่อให้เขาผ่านเข้ามาได้ก่อนหน้านี้ ฮันเซนก็คิดว่าตัวเองสามารถทำได้เหมือนกัน ฮันเซนใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงเพื่อตรวจสอบทั่วทั้งปราสาท เขาพยายามดูว่าปราสาทนั้นถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบไหน พลังป้องกันไม่ได้ถูกเสริมเข้าไว้ ในตอนหลัง แต่พวกมันถูกสร้างขึ้นมาเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งก่อสร้าง หินของปราสาทเป็นหนึ่งในพลังป้องกัน แม้แต่ตัวของราชินีจิ้งจอกเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน นอกจากพลังป้องกันของปราสาทจะถูกทำลายไป ราชินีจิ้งจอกก็จะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้ ถ้าฮันเซนต้องการจะทำลายพลังป้องกันของปราสาท เขาก็ต้องทำลายพลังของราชินีจิ้งจอกด้วย นั่นคือเหตุผลที่เธอไม่คิดจะหนีออกไป ขุนพลโกสโบนนั้นชาญฉลาด เขาออกแบบปราสาทนี้ขึ้นมาด้วยตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็ลงมือสร้างมันขึ้นมา พลังป้องกันของที่นี่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ แต่มันทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมาจากเทคนิคโกสโบน ตอนนี้เมื่อเรามีร่างโกสโบนอยู่ ถ้าเราหาข้อบกพร่องบางอย่างในการก่อสร้างได้ เราก็อาจจะหนีไปได้ ถึงแม้การทำลายพลังป้องกันทั้งหมดของปราสาทจะเป็นเรื่องที่ยากก็ตาม ฮันเซนยังคงทำการวิเคราะห์โครงสร้างของปราสาทต่อไป ทันใดนั้นหานเซินก็สังเกตเห็นว่าในปราสาทมีพลังป้องกันสมบูรณ์แบบนั้น เขาหาจุดบกพร่องที่เล็กมากๆจนเจอจนได้ จริงๆแล้วมันไม่ควรจะเรียกว่าเป็นจุดบกพร่อง แต่มันเป็นแค่จุดที่การป้องกันหลวมกว่าปกติเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้หานเซินรู้สึกมีหวังขึ้นมา จุดที่หานเซินพบคือจุดที่ใกล้ๆกับรูปปั้นปลาที่อยู่ข้างๆสระน้ำ นั่นคือตำแหน่งที่เขาเข้ามาในที่แห่งนี้ ถ้าเดาไม่ผิดแล้วก็บริเวณนั้นมีจุดบกพร่องอยู่ และนั่นเป็นเพราะราชินีจิ้งจอกพยายามใช้พลังของเธอใส่จุดนั้นซ้ำๆเพื่อให้อสูรตัวน้อยเข้ามาได้ ถึงแม้พลังของราชินีจิ้งจอกจะทำลายพลังป้องกันของที่นี่ไม่ได้ แต่มันก็ทำให้โครงสร้างลำดับในบริเวณนั้นหลวมกว่าบริเวณอื่นๆ ตอนนี้หานเซินมีหนทางที่จะหนีออกไป บนดาวไอซ์บลูกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางลึกเข้าไปในภูเขา ถ้าหานเซินได้ออกมาเห็นเขาก็คงจะประหลาดใจ นั่นเป็นเพราะคนสำคัญของฐานทัพไอซ์บลูมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหมด กุนซือไว้ คราม ราชาอัศวินไอซ์บลู ผู้ตรวจการเอ็ดเวิร์ด และยังมีอัศวินไอซ์บลูระดับราชันอีกหลายคน ทีมที่มานั้นถือเป็นแกนหลักของหน่วยอัศวินไอซ์บลู กุนซือไว้ด้วยพลังที่มหัศจรรย์ของท่าน ท่านก็ยังระบุไม่ได้ว่าหานเซินอยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรอ อัศวินไอซ์บลูที่อยู่ข้างๆเอ็ดเวิร์ดพูดขึ้นมา มิสเตอร์ไวท์ไม่พูดโกหก ครามตอบอย่างเกรี้ยวโกรธ กุนซือไวท์โบกมือเพื่อหยุดคราม หลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นมา พลังของข้าจะไม่ทำให้ข้าหลงทาง และทั้งหมดที่ข้าทำได้ก็คือคาดเดาสถานที่ที่เขาอยู่ ความเป็นไปได้ที่ข้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ก็น่าจะเป็นเพราะมีพลังที่แข็งแกร่งบางอย่างมากีดขวางข้าเอาไว้ ทั้งหมดที่ข้าสามารถแนะนำได้ ก็คือพวกเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ข้าเดาว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นเมื่อพวกเราหาเขาจนพบ พวกเราจะฟังทุกอย่างที่ท่านบอกพวกเรา ราชาอัศวินไอซ์บลูพูด เอสเวิร์ดห้ามอัศวินไอซ์บลูข้างๆจากการพูดอะไรอีก พวกเขาติดตามกุนซือไว้และเดินขบวนกันต่อไป กลุ่มของพวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในภูเขา กุนซือไว้นำทางพวกเขาทุกคนไปขณะที่คำนวณอะไรบางอย่างไปด้วย ทำไมเจ้าถึงได้เอาแต่เดินไปเดินมาอยู่ได้ เจ้าไม่อยากเข้ามาพูดคุยกับข้าเหรอ ราชินีจิ้งจอกจ้องไปที่หันเซินขณะที่เธอนอนอยู่บนเตียงหยกของเธอ เอ่อเอ่อข้าข้ากำลังหาหนทางที่จะทำลายการป้องกันของที่นี่ หันเซินรู้ว่าไม่สามารถปกปิดมันจากเธอได้ ดังนั้นเขาจึงบอกเธอไปตรงๆ เมื่อได้ยินที่เขาพูด ราชินีจิ้งจอกก็ยังคงไม่เชื่อว่าหันเซินจะทำลายพลังป้องกันเพื่อออกไปได้ ความสนุกของค่ำคืนหนึ่งเป็นอะไรที่ประเมินค่าไม่ได้ เลิกเสียเวลาและหันมาสนใจกับคนที่อยู่ข้างๆเจ้า เสียงของราชินีจิ้งจอกฟังดูยั่วยวน และเธอก็ดูเหมือนกับปีศาจจอมล่อลวง นะหน้ากากโกสโบนที่เหลืออยู่มีพลังระดับครึ่งเทพเหมือนกันใช่ไหม ฮันเซินหันไปมองหน้ากากโกสโบนที่อยู่ที่ในห้องโถงด้านข้าง ราชินีจิ้งจอกยิ้ม แน่นอนว่าไม่ พวกมันเป็นแค่สถานที่ที่โกสโบนเคยใช้อยู่อาศัย เมื่อเขายังอยู่ที่นี่ พวกมันก็มีพลัง แต่ตอนนี้พลังของเขาอยู่ในร่างกายของเจ้า หน้ากากพวกนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไป ฮันเซินคิดหนทางที่จะออกไปจากที่นี่ขึ้นมาได้ แต่เขายังคงอ่อนแอเกินไป ฮันเซินหยิบหน้ากากอันหนึ่งขึ้นมา และพบว่ามันไม่มีพลังอะไรอยู่จริงๆ แต่ทว่ามันก็เป็นอะไรที่แข็งแกร่งอย่างมาก เออท่านช่วยเปิด White Bone Hell ให้ข้าหน่อยได้ไหม ฮันเซินถาม ในตอนนี้เมื่อหน้ากากโกสโบนไร้ประโยชน์ ฮันเซินจึงหันไปหากิเลนโลหิตแทน ถ้าเขาทำให้มันมาเป็นพวกของเขาได้ มันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นมาก ทำไมเจ้าถึงอยากเข้าไปในนั้นล่ะ ราชินีจิ้งจอกถามหานเซิน ข้าอยากลองดูว่าจะทำให้มันเชื่องได้ไหม ถ้าข้าได้รับพลังของมัน ข้าก็อาจจะทำลายการป้องกันของที่นี่ได้ หานเซินพูดสิ่งที่เขากำลังคิดออกไปตรงๆ โอเค ถ้านั่นเป็นความคิดที่ดี เอาล่ะ เจ้าไปทำแบบนั้นได้ ราชินีจิ้งจอกโยนกุญแจกระดูกดำให้กับหานเซิน จบไปแล้วนะครับผม ขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ NOVEL-LK ครับผม และเจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ